สูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่เท่าไหร่เองนะอา อายายเห็นไหมล่ะ ไม่เห็นดูดาวเลยพี่ก็หายใจสะดวก
ย้ายทำไมย้าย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 ไปไหนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อโอเค โอเคอย่างนี้โอเคก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย
เราเก็บก็เราเก็บมา
เห็นชัดเลย
เออเล่นได้ป่ะอะไรก็ป่ะ สองเดือนแล้วค่ะ
ลูกสาวมาเหรอ
จ๋าจ๋า
คุยเรื่องเรื่องลูกน้องเลยนะเดี๋ยวมีเวลาให้น้องจีบนะ
เอาที่เจตรงอัลบั้มก็ได้อัลบั้มแรก
แก้วเปล่าใช่ไหมครับ น่าจะแก้วเปล่านะครับ แก้วเปล่า
ต่อเอก
แย่กว่าเดิมว่า
อะไรเดี๋ยว เจอมีเดียว แล้วก็มันจะมีโ
ให้มันฟินว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น นี่ทำไมครับ พี่ทำไมครับ
แต่เปิดมาให้เรา
คอนเสิร์ตกันแต่ว่า
แต่ว่าการร้องแค่สองเพลงนะ เพราะว่าเขามีความสามารถ
ปีเดียวกันหมดเลยครับ
ตาแดงกันหมดเลยน้องน้อง ตาแดงหมดเลย ตาตั้งแต่เตียง อยากมา เดี๋ยวจังช่าง
ไม่ต้องยอม
มอสเมืองนนท์เหรอ
เออตอนน้องเหวอ
มอสเมืองนนท์ชอบทำอาหาร
เหวอเหวอ
แต่เมืองนนท์ของมอสเนี่ยแต่ละเมตรละหกหมื่น เราเรา
นิดหน่อยก็เอาเนาะ
ช่วงเมาส์ไม่เต็มสนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน น้ำยาปรับผ้านุ่ม Essence Fresh and Soft เคาน์เตอร์เพนคูมีตัวยาเมนทอล
กลับมานะครับช่วงสุดท้ายของรายการของเรา มาถึงสามหนุ่มกันบ้างนะครับไหนๆมาแล้วเป็นศิลปินแล้วเนี่ยช่วงที่เมื่อกี้มีข่าวของแรปเตอร์โตโน่บอกว่ามีคนเต้นเก่งกว่าแรปเตอร์อีกแล้วครับ โอ้โห ครับถ้าเจอการลิ้นเข้าไปเนี่ย ถ้าจอนนี่ จอนนี่หลุดไปแรปเตอร์กันกับลิจะเป็นอะไรครับ กระปอม ศิลปินกระปอมแล้ววันนี้จะโชว์ในรายการของเราด้วย ขอเสียงปรบมือศิลปินกระปอมครับ
ฮะ อ๋อถ้าในคอนเสิร์ตเนี่ยการเต้นเยอะมากครับจริงๆ
ก็เต้นให้ดู
อาการ
เอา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 เหรอครับ
เอาเดี๋ยวพี่ทำดนตรีให้หนึ่งสองสาม
เห็นบอยแบนด์นะครับ
เอาไป
ใช่ใช่ถ้าหนูดังมาก
ช้ามาก
ไม่รู้เรื่องเลยลูก
พบกับบอยแบนด์แห่งลุ่มแม่น้ำโขง
เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้
ร้อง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 ให้น้องหน่อย
หนึ่งสองสามมวนโต๊ะ
แบบว่าเออสมัยหน่อยสมัยน้องเขาเต้นได้
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
เบียร์เบียร์น่ารัก
ผมมอบผมมอบให้กับพี่อ้นเลยครับ
เอาเลยครับอ่ะ
ทีนี้เนี่ยจะจากบุคลิกที่แบบเข้าวิงเวียงใช่ไหมฮะ
จะเล่นอะไรอย่างนี้
เออเป็นอะไรขอมอบซิงเกิลใหม่ครับเหวี่ยงก็รักครับ
อ่า
ใช่ใช่
เป็นได้หนึ่งสองสาม
เหวี่ยงก็ เอาไม่ได้ตามทำไมอ่ะ
เต้นตามหน่อย แกแก
ก็ไม่มีใครเต้นเลย
เออนี่เหวี่ยงนะนี่ติดนะติดเหวี่ยง
สงสัยว่าเมื่อกี้เต้นเบี่ยงพลังหรือว่าเป็นไขข้อครับ
พี่ว่านะพี่ว่าน้องโทรไป cancel แขกคนอื่นเอาพี่เถอะ พี่ไม่เอาตังค์ด้วยพี่อยากเต้น
นี่เขาต้องเต้นลีลาเพลงของพี่เจ นี่เขาหน้าเหมือนเจเขาเต้นลีลาเพลงพี่เจได้ ผมว่าเราเรานั่งกันดีกว่า นี่ก็
ชอบก็จีบ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเจ๊ชัวชัวอย่าไปจีบเลยอย่าไปจีบเลยนะอย่าหาหาชอบ